สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบอลฟักกับฟีฟ่า23 เช่นเดิมครับต้องขออภัยทุกคนเลยนะที่ห่างหายไปหลายวันจริงๆนะครับผมก่อนอื่นก่อนใดนะวันนี้กลับมาแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆแล้วก็ฝากทุกคนนะครับผมช่วยกันกดไลค์นะครับผมคนละ1ครั้งแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะให้คลิปนี้เนี่ยเด้งไปหาเพื่อนๆนะครับผมที่รอรับชมอยู่หลายๆคนนะขอสักประมาณ 200-300 ไลค์ก็ยังดี part ที่แล้วเนี่ย part ที่1ของ SANOGO BAMBA นะครับผมที่เล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับผมและแน่นอนนะครับผมแมนยูไนเต็ดอัปเดตสถานการณ์คือแมนยูได้เสริมกองกลางเข้ามาเพิ่มครับและก่อนปิดตลาดเนี่ยก็ถือว่าเสริมมาได้ดีคือดาเดออโมนะและได้เบอร์ 7 ด้วยนะครับผมเป็นเบอร์ตำนานแต่ประเด็นก็คือแมนยูมีกลางรุกที่ยอดเยี่ยมครับทุกคนมีตำแหน่งปีกที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับรวมถึงกองหลังก็ดีแต่ว่าแมนยูไม่มีหน้าเป้าครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยหน้าเป้าคือคุโบะหนึ่งเดียวเลยครับจากญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้แมนยูมีกองหน้ารายเดียวเลยคือคุโบะครับแต่ว่าคุโบะเนี่ยมันไม่ใช่แบบหน้าแบบเป็น striker จริงๆใช่ไหมผมว่ามีปัญหาแน่ๆในระยะยาวสำหรับการเล่นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำอย่างไรนะครับผมในส่วนของคุโบะนะอาจจะเอาแรดฟอร์ดไปยืนกองหน้าก็เป็นไปได้นะเพราะแรดฟอร์ดก็สามารถที่จะยืน ST ได้เหมือนกันแต่ต้องดูว่าเทนฮากจะเลือกอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ตัวเลือกในการเป็น striker กองหน้าไม่มีเท่าไหร่ครับทุกคนผู้รักษาประตูอย่างแบมบ้านี่ก็สุดยอดอยู่แล้วครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากิวาโดเมนเดสอาคูน่าอยู่เต็มครับกองหลังก็มีทางด้านของซูเร่น่าจะได้จับคู่กับกวาดิโอนแบบ 100% แล้วนะส่วนแบ็คขวาเนี่ยเท่าที่ดูนะแบ็คขวาไม่ได้มีการเสริมเติมเข้ามาอาจจะเป็นโรนัลอาราโคเล่นแบ็คขวาตัวจริงในฤดูกาลนี้ชุดตัวจริงแมนยูก็น่าจะออกมาแบบเป็นเซตกองหลังแข็งๆหน่อยครับส่วนกองหน้าต้องลุ้นกันต่อไปว่าทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวมาดูในส่วนของการแข่งขันปฏิทินกันหน่อยครับทุกคนในเดือนถัดไปนี้ค่อนข้างงานหนักเลยครับเพราะว่าแมนยูมีคิวจะเล่น UCL ด้วยนะครับผมและเราได้เห็นแล้วครับผม spoil ในเกมแรกคือการเจอกับฟิออเรนติน่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าใน UCL เราจะเจอกับใครบ้างครับผมไปลุยกันครับแมนยูเต็ดได้เล่น UCL นะครับผมหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในกลุ่มของแมนยูคือกลุ่ม B นะครับผมก็จะเป็นแมนยูฟิออเรนติน่า FC ปอร์โต้นะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วก็จะมีดินาโมซาเกร็บด้วยนะครับผมอยู่อันดับที่ 4 แมนยูไม่ได้อยู่กลุ่มที่แข็งเท่าไหร่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าน่าจะผ่านไปได้ไม่ยากครับกลุ่ม A ก็จะเป็นเชลซีไลป์ซิกเบนฟิก้าซาบวกอันนี้เดือดอยู่นะฮะตระกูลเรดบูลอยู่ด้วยกัน2ทีมเลยเหรอวะเนี่ยเอาเรื่องนะกลุ่ม C ก็จะเป็นบาเยิร์นโอลิมปิกมาร์เซย์เซลติกแล้วก็ดินาโมเคียฟนะครับผมกลุ่ม D ก็จะเป็นแอตเลติโกมาดริดอินเตอร์สปอร์ติ้งแล้วก็สลาเวียปาร์คครับกลุ่ม E เป็นลิเวอร์พูลครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาแจ็กนะครับผมโอ้โหกลุ่มนี้นี่คือ3เศร้าเหมือนกันนะลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์อาแจ็กแข่งทุกอันเลยแล้วกลุ่ม F ครับก็จะเป็นทางด้านของปารีสน่าจะยืน1ครับมิลานแล้วก็เซบีย่านะครับกลุ่ม G กลุ่มของเรอัลมาดริดครับอาร์เซนอลอตาลันตาและก็กาลาตาสลายกลุ่ม S สุดท้ายก็จะเป็นของบาร์เซโลนาเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็โอลิมปิกลียงตามด้วยทางด้านของโคเปนเฮเกนครับในกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่าเราจะเหนื่อยแน่ๆครับในเกมถัดไปกับการเจอกับอาร์เซนอลครับเดี๋ยวมาดูก่อนครับอาร์เซนอลตอนนี้อยู่อันดับ 20 ของตารางถือว่าตกใจมากๆครับเล่นไป 3 เกมยังไม่ชนะใครซึ่งเกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอลครับทุกคนเกมกับอาร์เซนอลครับมาดู 11 ตัวจริงกันก่อนครับ 11 ตัวจริงของฝากฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอลก่อนละกันผู้รักษาประตูเป็นแรมสเดลครับกองหลังเป็นตอเรสคู่มานชินี่คาราเบียขวาตาวาเรสซ้ายเบนาเซอร์โอเรกาดพาติโน่ครับและก็ตัวรุกก็จะเป็นบาโลกุลครับเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนทางขวาก็บุกโยซาก้าเหมือนเดิม แต่ประเด็นคือ line up ของอาร์เซนอลนะครับผมไม่สมควรจะไปอยู่อันดับ 20 เลยนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นแผนการเล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่าเกมนี้เราดูมีความพร้อมมากกว่าครับอะไรครับผมที่เอมิเรตสเตเดียมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ อาร์เซนอลน่าจะเป็นงานหนักเลยครับเพราะว่าอันดับที่ 20 ครับอาร์เซนอลยังไม่ชนะใครเลยครับแล้วก็ไม่เสมอด้วยครับ แมนยูยังไม่แพ้ใครด้วยครับ3นัดตรงข้ามกับอาร์เซนอลเลยฮะ แต่ขุมกำลังอาร์เซนอลเนี่ยถ้าจูนติดถือว่าไม่เก๊นะผมว่าน่าจะอยู่ในระดับ top 6 top 7 ได้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังจูนไม่ติดครับและเกมจะเริ่มต้นที่ฝั่งแมนยูไนเต็ดครับเดเน่อาโมแล้วซูเล่เอาซูเล่ส่งบอลไม่ดีบาโลกุลขยันจัดและจังหวะนี้ ออกไปที่นูโนตาวาเรสครับ บุกโยซากาหยอดมาแต่ว่าแบมบ้าออกมารับได้สวยครับทุกคนแล้วบาโลกุลครับ บาโลกุลเลือกที่จะไปเองบาโลกุลมาได้เรื่องอยู่บาโลกุลจังหวะนี้จะซัดหรือเปล่าบาโลกุลไม่ผ่านกาเซมิโร่ครับโอ้แล้วแมนยูเคลียร์ทิ้งแบบ แม่ไม่ต่อบอลเลยฮะแล้วมาที่ปราติโน่อีกหนึ่งครั้งปราติโน่เข้าจังหวะนี้บาโลกุลโอ้โห โอ้โหแมนยูวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคือวันนี้กองกลางมีปัญหามากครับ เอาบอลขึ้นไปก็โดนตัดได้และประเด็นคือลูกนี้ โอ้โหเขาแทง killer pass มาอย่างแย่ทุกคนดูปล่อยมาเลยอะแล้วดูครับโอ้โหตูเล่ไม่ได้ตามครับแบมบ้าก็คือมาไม่ทันแล้วถ้าเกิดโดนจังหวะจ่อๆแบบนี้ครับ และก็เรียบร้อยเป็น 1-0 โอแมนยูเริ่มต้นไม่ดีครับการที่ไม่มีกองหน้า striker เนี่ยมีปัญหาครับคูโบออกมาด้านข้างแรดฟอร์ดส่งมาที่คูโบขอกับแรดฟอร์ดแล้วล้มลงไปจานโอ้ยได้ฟาวล์ครับ จะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดได้ลองซัดดูฮะ และมาคัสแรดฟอร์ดวิ่งเข้ามาซัดปั่นๆแล้วติดหัวชาก้าออกไป แล้วแต่มุมแรกของแมนยูเต็ดครับอันโตนี่เปิด cross เข้ามาเสาแรกคูโบมงปั่นแล้วโกคานเอาไปกินอีกทีโอ้โห แล้วดูครับโอ้ความมั่นใจบาโลกุลหมุนมากลับที่อาราโค แบมบ้าครับยกไปด้านขวา พักอกได้ที่แอนโทนี คาเซมิโร่ปั๊มไปมาที่แรดฟอร์ด จังหวะนี้คาเซมิโร่เติมไปแล้วเตเบโซออกขวามาแล้วแอนโทนีฝากที่แรดฟอร์ดกดขวาเสาแรกโอ้โหสวยมาก มาจนได้ครับมาคาแรดฟอร์ด เหมือนกับว่าแรดฟอร์ดจะโดนหุบเข้ามาเล่นตรงกลางเลยนะเท่าที่เห็นครับจังหวะยืนเชื่อมอยู่ตรงกลางหมดเลยอะ โอ้แล้วลูกนี้จบได้คมด้วยครับ
But I think the keeper's made a mistake here. While it's a decent finish,
อู้ถือว่าจบดีครับโอ้โหเบียดเสาเข้าไปเลยแล้วเป็น 1-1 แล้วครับอาจจะไม่ได้มีเนื้อเท่าไหร่ครับ ซานโชมาที่คาเซมิโร่ออกมาที่แอนโทนีฝากแรดฟอร์ดกดขวาแล้วคานเอาไปกินอีกแล้วโอ้โห ขึ้นไปเลยครับแบมบ้าบอกแบมบ้าเปิดไปด้านข้างต้องไปให้เร็วกว่านี้ครับคือเราต่อบอลกันช้ามากแล้วก็หมดเวลาจนได้ครับเป็น 1-1 ครับโอ้โหน่าเสียดายครับในช่วงที่อาร์เซนอลไม่ค่อยดีนะแต่ว่ายังเสมอแมนยูได้ครับแล้ววันนี้จังหวะที่เสียประตูคือจังหวะที่กองหลังเราหลวมด้วยครับปล่อยให้เขาทะลุมาแล้ววันนี้นอกจากจังหวะที่เสียประตูไม่มีจังหวะเซฟแล้วแบมบ้าถือว่าไม่มีจังหวะเซฟจริงๆนะคือแมนยูเบ็ดเสร็จครองบอลได้หมดเลยแต่ว่าไปเสียประตูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังหวะนั้น อะไรครับผมเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับวันนี้เราจะต้องต้อนรับทีมจากอิตาลีครับฟิออเรนติน่าครับตอนนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฟิออเรนติน่าอยู่ในลีกของเขาฟอร์มเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอสืบโอ้โหฟิออเรนติน่าในซีรีส์เอฟอร์มไม่ดีนะอันดับ 11 นู่นเลยแม่แต่ว่าเขาได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะโอเคล่ะก็ประมาทไม่ได้ครับน่าจะอยู่ในแบบอารมณ์เดียวกับอาร์เซนอลนะทุกคนอ่ะจัดไปเกมนี้เราได้ลงตัวจริงเหมือนเดิมซึ่งวันนี้แผนเดิมเลยนะแต่ว่าในส่วนของปีกขวาไม่ใช้แอนโทนีครับใช้เป็นอามัดเดียโลครับถือว่าเทนฮากเปลี่ยนพอสมควรนะแล้วก็ยังใช้หน้าเป้าเป็นคูโบะเหมือนเดิมเอาจริงมันไม่มีตัวเลือกเยอะเท่าไหร่เราก็ต้องใช้คูโบะต่อไปทุกคนอ่ะ let's go กับฟิออเรนติน่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมแรกครับอะไรครับผมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมแรกครับเดี๋ยวมาดูครับว่าแมนยูจะเปิดตัวได้สวยหรูหรือเปล่าครับ ก็ต้องลุ้นเลยครับผมเพราะว่าเกมกับอาร์เซนอลในเกมที่แล้วเนี่ยโอ้โหฟอร์ม โดยที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้าเนี่ยมีปัญหาในการเล่นเกมรุกมากๆครับถ้าเปรียบเทียบกับในช่วงเดือนแรกนะที่เรามีกองหน้าเป็นตัวเป็นตนนะทุกคนฟิออเรนติน่าครับบุกมาเยือนที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นคาเซมิโร่แล้วที่เป็นกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดครับถือว่าก็สมน้ำสมเนื้อดีฮะต้องมาดูครับผมว่าจะ ปรับตัวได้ดีแค่ไหนครับทีมผู้เล่นมาใหม่ของแมนยูไนเต็ดครับรวมถึงซาโนโกแบมบ้าด้วยนะชลาเกอร์ ซูเร่คืนกลับมาที่ซาโนโกแบมบ้า แบมบ้าออกซ้ายไปครับถ่ายบอลมาจะขึ้นมาเล่นสูงนิดนึงครับแบมบ้าวันนี้ แรดฟอร์ดกระชากไปเองส่งเข้ามาที่คาเซมิโร่แล้วฝากไปที่คูโบสวยมากคูโบ รีบแตะไปหน่อยไม่งั้นนี่คือได้ไปยาวๆแล้วโจวิดจะยกออกมาขวาแล้วมาที่กอนซาเรส จะแตะผ่านคาเซมิโร่ไม่ได้ครับแล้วตรงนี้อีกทีหนึ่งของฟิออเรนติน่าแล้วฝากมาสวยโอ้โหดูแบมบ้าโอ้ย ล้มปัดได้ยังไงวะหน้าจอๆเลยครับล้ำหน้าเหรอ อูล้ำไม่ล้ำก็ปัดไปก่อนแล้วแต่ว่าลูกเมื่อกี้คือสุดเหมือนกันนี่ครับไปดูภาพช้าอีกหนึ่งทีครับโอ้โหล้มทันได้ยังไงครับเนี่ยจอๆเลยครับ ปาดออกมาแล้วดูครับโอ้โห ปฏิกิริยาดุมาก เอาละครับผมตั้งเตะกันที่ซาโนโกแบมบ้าครับทุกคนบีบเร็วแต่ว่าบีบไม่จนและบันเทิงเริงรมแล้วจังหวะนี้มาที่โยวิชแล้วขึ้นมาด้านหน้าซาโนโกแบมบ้ารับได้ครับออกมาตัดได้ดีมากแล้วมาที่แม็กลิสเตอร์ครับแม็กอลิสเตอร์หยอดมาที่อาราโคตรงนี้ เก็บได้ไหมอาราโคพลาดไปเอาเฉยเลยแล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาเสาแรกโอ้โหแบมบ้าออกมารับโอ้โหปั๊มไว้ก่อน แล้วแรดฟอร์ดเปิดก็มาตรงกลางมงเคลียร์ทิ้งออกมาได้ จังหวะที่2เป็นบอลของแดเนียลโม มาที่กวาดิโอนซูเร่อาราโคแรดฟอร์ดเปิดเข้ามาตรงกลางคูโบ กดเองขวาแล้วเซฟอีกโอ้โหเหลือเชื่อ แรดฟอร์ดครับจังหวะนี้มงเช็ดแล้วคูโบสวยมากก็เป็น 1-0 เลยโอ้โห เล็กพริกขี้หนูจริงๆฮะ เป็นคนตัวเล็กที่แย่งจังหวะเล่นลูกอากาศได้ดีมากครับคูโบครับ โอ้ถือว่าเอาเรื่องเลยฮะลูกนี้ใช้ได้เลยครับเรียกว่าย้อยข้ามผู้รักษาประตูแล้วก็ข้ามหัวกองหลังอีกครับโอ้โหเป็น 1-0 แล้วครับ แล้วมากันต่อครับจังหวะนี้ที่ฟิออเรนติน่าฝากเข้ามาได้เอาโล่งเลยก็โยวิกจังหวะนี้แล้วโอ้โหแบบ โอ้โห ปัดอีกแล้วแล้วเคาะกันอยู่จังหวะนี้มาอีกทีหรือเปล่าฝากเข้ามาตรงกลางแล้วบังต่อมาสวยเคาะกันอยู่ 1-2 แล้วยิงโอ้โห โอ้โหมาเยอะเกินแต่ละดอกแม่ไม่หยุดให้พักหายใจเลย ดูครับเขาต่อบอลกันง่ายเกินแล้วคือเราถล่ำมาทางขวาแล้วไง คือจังหวะซานุโกเบมบ้าถล่ำขวามาครับแล้วก็เขายิงย้อนซ้ายเนี่ยโอ้ไม่ทันแล้วทุกคนไม่ไหวจริงลูกนี้ แล้วมันจ่อด้วยครับแล้วเขายิงดีด้วยแรงด้วยโอ้โหกลายเป็นว่าเสียประตูอีกแล้ว แม็กลิเซอร์มาอีกแล้วโยวิชฝากมาจังหวะนี้ยิงแล้ว พุ่งเช็คไปก่อนแบบเบาๆดูจ่ายบอลกันเฉียบมากๆเหลือจะเชื่อของฟิออเรนติน่าจังหวะนี้วนกลับเข้ามาแล้วเสาแรกโอ้โห ดีนะเขาบังไม่ให้ไม่งั้นไส้แตกเข้ามาตรงกลาง แล้วแทงมาจังหวะนี้หมุนมาแล้วหูแบมบ้ายังอยู่ในจังหวะที่เซฟได้อยู่ครับโยวิชฝากเข้ามาตรงกลางแล้วจะยิงจังหวะนี้อีกทีหนึ่งโยวิชเข้าขวาหมุนอยู่โยวิชฝากเข้ามาแล้วยิงเลียนๆโอ้โหแบมบ้าบอกเอาอีกแล้ว แล้วออกมารับได้ที่แบมบ้าครับ ขึ้นเล่นเร็วครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โหออกเร็วไม่ได้ครับ ไปขวาดีกว่าครับที่อาราโคเดเดียโมเคาะไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายแล้วไปเน้นเคาะบอลเยอะเกินไปไม่ได้จบสักทีและแทงมาจังหวะนี้โยวิชวนกลับมาแล้วต่อบอลกันโคตรจะเฉียบเลยเหลือจะเชื่อและยกมาจังหวะนี้แบมบ้ารับได้อยู่ครับและแบมบ้าไปเองจังหวะนี้แบมบ้าขึ้นมาแล้ว <laughs> แบมบ้าขึ้นมาแล้วไม่รู้จะส่งให้ใครคืนหลังไปก่อนครับแล้วกลับไปตั้งกันใหม่โอ้กองหน้าไม่ขยับเลยฮะ หน้ามี 2-3 ตัวครับออกมาด้านขวาก่อนที่ไคลวอลเกอร์ปีเตอร์ฝากเข้ามาด้านในและจังหวะนี้หลุดมาสวยยิงแบมบ้าแล้วโอ้โหด้านหน้าไม่มีใครมีช่องเลยจำเป็นต้องเล่นสั้นๆอีกแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วจะได้ยิงหรือเปล่าอีโคเน่เสาแรกโอ้โหยัดมาก่อนแล้วต้องทุบไปก่อนครับ แล้วไดเนอโมซานโชออกซ้ายไปที่แรดฟอร์ดสวยงามแล้วตรงกลางมีคนเติมมาไหมแรดฟอร์ดย้อนกลับมาที่ซานโช ฝากเข้ามาด้านในไหมซานโชอีกทีหนึ่งอาโมโอ้โหมันหลายจังหวะไปหน่อยแล้วก็ ไม่มีปัญญาจะจบเขาจริงๆครับแมนยูเต็ดมีปัญหาเกมรุก ทั้งในเกมทั้งเรื่องจริงเลยเว้ยเฮ้ย คือแบมบ้าเซฟจนมือปวดอะวันนี้ผมบอกเลยฮะ โอ้ยนี่ถ้าเกิดไม่มีแบมบ้านี่แมนยูแพ้ 4-5-1 แล้วนะบอกเลย และก็ด้วยปัญหาของทีมก็ตอนนี้เรตติ้งเราไม่ถึง 7.5 ครับเทนฮากต้องเร่งแก้นะเพราะตอนนี้มีปัญหามากๆครับคือเราเซฟไม่หยุดครับ <laughs> เซฟแบบพัลวัน แล้วก็กองหลังอย่างซูเร่กับกวาดิโอนผมบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ work แล้วต้องหาวิธีแก้ครับเพราะคู่นี้เนี่ยไม่ได้จริงๆนะเท่าที่ลองเล่นมา2เกมอะไรครับผมแบมบ้าเปลี่ยนทรงผมเลยครับ <laughs> เรียกว่าทรงแบบ dreadlock ติดหนังหัวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาทรง Predator ไปดีกว่าทุกคนนี่ <laughs> ดูซิว่ามันจะช่วยไอ้ทีมเนี่ยดูดีขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ อีกซีรีส์นึงเนี่ยเรามีหลวงพี่ขุนใช่ไหมแต่ว่านี่คือเรียกว่าเป็น หลวงพ่อแบมมาด้วย <laughs> ดูซิว่าจะสามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้หรือเปล่าครับแต่อันนี้พูดจริงๆนะแบบลงลึกถึงแท็กติกเลยผมว่าแมนยูแบบมีปัญหายาวๆไปถึงครึ่งฤดูกาลแน่ๆเพราะว่าด้วยกองหน้าที่มันต้องเป็นคูโบครับแล้วก็ คือเราคาดหวังว่าซูเร่กับกวาดิโอนมันจะต้องดีกว่านี้ใช่ไหมแต่พอเล่นไปจริงแม่งไม่ดีเลยเฮ้ยไม่ดีเลยอะ ผมว่าเอาอาราโค เข้ามาเล่นเซนเตอร์ดีกว่าไหมแล้วก็แบ็คขวาใช้ดาวรุ่งเป็นมาคูราโดไปเลย <laughs> แต่ว่าเขาคงไม่ใช้ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าแมนยูจะแก้ลำได้ดีขึ้นได้เมื่อไหร่ครับสำหรับเอริกเทนฮากแล้วก็เกมต่อไปก็งานหนักเลยกับเจอกับเชลซีในศึกคาราบาวครับมากันแบบเร็วมากๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรีบเจอกันไปไหนแต่โอเคแหละเดี๋ยวขอดูในพรีเมียร์ลีกกิจก่อนครับเมื่อกี้ที่เราชนะมาแล้วก็รั้งจ่าฝูงต่อไปยังไม่แพ้ใครนะเสียไป1ประตูก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะสำหรับทางด้านของซานโนโกแบมบ้ากับแมนยูเต็ดเสียไปเพียงแค่1ประตูเท่านั้นเองแต่ว่า1ประตูที่เสียไปครับในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยเสมอ 1-1 ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังนะเพราะว่ากองหลังพลาดไงเราไม่ได้พลาดนั่นเองครับก็ถือว่ารั้งจ่าฝูงได้อยู่ถึงแม้ฟอร์มจากกระท่อนกระแท่นพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราเดินหน้าต่อไปครับเกมกับเชลซีครับเกมกับเชลซีเป็นศึกคาราบาวครับเหรอ จริงๆแล้วเป็นถ้าเป็นคาราบาวครับเนี่ยผมจะเล่นเป็น play highlight นะแต่ว่าด้วยความที่เจอทีมใหญ่อย่างนี้เนี่ยโอ้โหจำเป็นจริงๆที่อาจจะต้องลงชุดเรียกว่า 90 นาทีไปเลยครับเพราะว่าเราจะต้องเน้นหน่อยครับถ้าเกิดผ่านเชลซีได้เนี่ยก็น่าจะตัดตัวชนไปได้อีกหนึ่งตัวนะแต่ว่าเชลซีในชุดนี้ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ทุกคนถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะเพราะจะมีเกป้าผู้รักษาประตูครับกองหลังก็บาสโตนี่คู่กับซิมาคานริชเจมบินชิเวลครับแล้วก็ในส่วนของกองกลางก็จะมีเอนโซเฟอร์นันเดสมีบอร์เกสแล้วก็อัลเมดาครับส่วนตัวรุกเนี่ยก็จะมีทางด้านของโมดริกครับแล้วก็โอริเซ่จากคริสตัลพาเลซนั่นเองก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับส่วนแมนยูก็มีชุดเดียวจริงๆนะไม่เอาตัวสำรองลงด้วยในเกมนี้ของไอริกเทนฮากครับทุกคน <laughs> เอาอะไรครับผมมาเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ ไม่น่าง่ายนะถึงแม้จะเป็นใน รายการคาราบาวครับแต่ว่าไม่น่าง่ายนะครับดูจากลักษณะแล้วเพราะว่าเชลซีเขาลงชุดเต็มส่วนแมนยูก็ชุดเต็มเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นชุดเต็มที่ตอนนี้ยังไม่ค่อยปะติดปะต่อกันได้เท่าไหร่ครับทุกคนต้องมาลุ้นกันวันนี้ผลงานจะออกมาหัวหรือก้อยนะอะไรเกมกำลังจะเริ่มครับทุกคนมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับวันนี้หวังว่าเราจะงานไม่หนักมากครับกองหลังจะไม่สร้างงานให้กับเราครับทุกคน และเชลซีมาครับคนเดียวครับ จะอ้อมหลังแต่ว่าคืนกลับมาก่อนครับที่แบมบ้าและแบมบ้าหักข้อมาง่ายๆครับที่กวาดิโอน มาจังหวะนี้แล้วยิงไกลแล้วรับได้ที่แบมบ้าไม่ได้ยากเกินไปครับ คาเซมิโร่หักเข้ามาแล้วปั่นไปตรงกลางที่คูโบ ออกซ้ายมาให้แรดฟอร์ดรออยู่แล้วคูโบเลี้ยงไปเองเลยฮะโบจังหวะนี้หมุนกลับมา แล้วเคาะมาที่แรดฟอร์ดฝากเข้ามาตรงกลางแล้วเซมิโร่ยิงที่เซฟโอ้เหลือเชื่อ โอ้โห แล้วเปิดมาคูโบ แล้วโฉบมาเสาแรกเป็นเบชิเวลครับออกไปก่อนคลาเกอร์ส่งเข้ามาที่คูโบฝากมาแล้วโอโมยิงโอ้โหเกป้ามึงสุดเกิน โอ้โหเอาเรื่องมาเกป้าวันนี้ถือว่าได้เรื่องอยู่ฮะและเตะมุมอีกครั้งของแมนยูแรดฟอร์ดเปิดครอสเข้ามาเสาแรกมงเช็ดออกไปที่ชิลเวล แล้วคูโบคาเซมิโร่คูโบฝากมาที่โอโมแล้วยิงซ้ายเนี่ยโอ้โหเอาจนได้แมนยูโอกาสครั้งที่3ในการ หาโอกาสจ่อครับแล้วก็ทำสำเร็จครับเป็น 1-0 แรกครับจากแมนยูเต็ดครับถือว่าวันนี้เนี่ยแผนของเทนฮากถือว่าใช้ได้ครับคืออารมณ์เหมือน 4-2-3-1 วันนี้ที่เทนฮากใช้เนี่ยจะใช้เดนิเอลโมเนี่ยสอดเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษเลยนะมันทำให้เหมือนเป็น 4-4-2 ไกลๆทุกคนแล้วทำให้กองหลังของเชลซีเนี่ยเขาต้องรับบทหนัก1-1ฮะแรดฟอร์ดจังหวะนี้แรดฟอร์ดมาเองแล้วแรดฟอร์ดเลี้ยงกดซ้ายไปแล้วฉลับมาที่เดียโลด้านในรออยู่แล้วเดโบคูโบโอ้โหยังไม่ได้ยังได้อยู่ที่คาเซมิโร่กดขวาแล้วติดบล็อกซีมาคานนี่ วนกลับไปทางเดิมหรือเปล่ามาได้สวยครับอาเมด้าปั๊มมาได้ อาเมด้าฝากมาจังหวะนี้แล้วเคาะกันยิงจังหวะนี้แล้วเซฟได้ที่แบมบ้าตรงตัวเลย จะยกข้ามแต่ว่าซูเร่เอาคืนมาที่แบมบ้าได้ครับ และแบมบ้าครับยกชิปไปให้คาเซมิโร่แบบชิวๆ เข้ามาตรงกลางที่แรดฟอร์ดแตะไปฝากเข้ามาแล้วเอาโมมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหต่อจนถึงจุด เรียกว่าจบแบบชิวๆเลยครับยอดเยี่ยม แล้วดีครับโอ้โหคนเดิมเพิ่มเติมคือดีใจพร้อมกัน มาครับต้องอยู่ในซีนตลอดครับทางด้านของแบมบ้าต้องชมแรดฟอร์ดกับลูกนี้กับแดเนียลโมครับแหมไปอยู่ในจุดที่ดีมากและคาเซมิโร่ครับพี่แก overload ขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วโอ้โหแล้วยิงจ่อๆลูกนี้ ก็ถือว่า 2-0 ครับอุ่นใจขึ้นเยอะเลยครับทางด้านของแมนยูไนเต็ดกวาดิโอนครับคืนกลับมาที่แบมบ้าเลย แบมบ้าเล่นง่ายๆครับ กับกวาดิโอน คืนกลับมาที่แบมบ้าครับเชลซีไม่ไล่เราก็ไม่รีบครับทุกคน หมุนอยู่ครับแล้วแทงเข้ามาตรงกลางต่อมาจังหวะนี้อาราโคเก็บได้ครับแล้วมาถึงแบมบ้า แบมบ้าเปิดโอ้โห เปิดช่องระหว่างนี้ถือว่าเฉียบมากแล้วคูโบตรงกลางรออยู่คูโบเปิด ติดขาแล้วนิดเดียวเท่านั้นไม่งั้นนี่ทะลุไปถึงหน้าประตูแน่ๆไปต่อที่เดเนียลโมจะเล่นกับซิมาคานเดเนียลโมยังเอาตัวรอดได้ซาลาเกอร์เข้าขวายิงแล้วเรียบร้อยโอ้โห เราก็รู้ได้มันยิงแล้วมันก็ยิงจริงๆ แม่กว่าจะยิงได้นี่ตั้งท่าอยู่ 2-3 แตะทุกคนเนี่ยแปะแปะแปะแล้วก็กว่าจะยิงโอ้โห ต้องหาจุดที่ลงตัวที่สุดถึงจะยิงได้ครับแม่ดีไม่โดนจิ้มซะก่อนและ 3-0 เลยครับเอาละซูเร่พลาดแล้วจังหวะนี้วนกลับมาฝากเข้ามาจังหวะนี้เซฟได้ที่แบมบ้าอีกโอ้โห เอาเรื่องฮะไม่ยอมจริงๆแบมบ้าต้องเก็บ clean sheet แล้วโดนเปลี่ยนออกแล้วครับทางด้านของซานโกแบมบ้าครับเก็บตัวแล้วครับ ก็ถือว่าได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นเกมที่สำคัญเพราะว่าการเจอกับเชลซีถือว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็เราสามารถชนะได้ 3-0 ก็ถือว่าเป็นการน่าจะลดความคอรหานะครับในเรื่องของเกมรุกได้นะเพราะว่ายิงเชลซีได้ถึง 3 ลูกเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับในเกมต่อไปกับเอเวอร์ตันเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นงานหนักเท่าไหร่แล้วก็เดือนต่อไปเนี่ยก็ต้องกลับมาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อนะอีก 2 เกมและก็ตามด้วยทีมระดับกลางตารางที่เราต้องเจอเดือนหน้าไม่ได้หนักเท่าไหร่ครับที่เราจะหนักอีกทีเนี่ยก็น่าจะไปนู่นเลยครับในเดือนธันวาคมในช่วง Boxing Day ก็บอกได้เลยว่าทั้งเชลซีทั้งลิเวอร์พูลทั้งสเปอร์มากันครบเลยฮะ <laughs> ก็ต้องมาดูครับว่าแมนยูกับการที่ไม่มีกองหน้าแบบอาชีพจริงๆเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนและจะอยู่ในระดับไหนได้ครับต้องดูเอริกเทนฮากว่าจะพาทีมไปได้ไกลแค่ไหนครับทุกคนขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับผมให้คลิปนี้เนี่ยมันเด้งไปถึงเพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วก็นานๆทีเนี่ยมันจะไม่ค่อยแจ้งเตือนไปถึงเพื่อนๆนะก็ฝากทุกคนกดไลค์ช่วยกระตุ้นให้หน่อยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆนะถ้าใครกดไลค์ให้แล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมาให้เร็วที่สุดครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย